โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GTGamer กับเกม Outlast เหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งเป็น DLC นะครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 2 อาจจะหายไปนานนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ก็เลย ผมก็ไม่รู้ว่า จะทำต่อยังไง ตอนนี้ผมก็ลืมแล้ว ผมมาจากห้องนี้เนาะ โอเค นี่ต้องมาทางนี้ เปล่า ไม่ทราบ โอ้โห กูหลงไปทางนู้นตั้งนาน เนี่ย ไม่อ่านฮะ เอกสาร ไม่อ่านฮะ ผมจะขอไม่แปลอะไรทั้งสิ้น จะแปลในสิ่งที่ผมพอแปลได้ โอ้ยเชี่ย Holy shit Get up โอ้โห โอเค โอเค ผมว่าคงไม่ตามมานะ E 237นี่มันคืออะไร มันคืออะไร ผมไม่กล้าไปต่อเลย แล้ว ทางไหน <laughs> ทางไหนวะเฮียชิบหายละ อันนี้หรือเปล่า อยู่นี่ใช่ปะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่มี ไปต่อฮะ ลุยสุดขอบโลก เลย What the fuck Feed me Feed me Feed me Holy shit โอ้โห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  What the Oh oh no Oh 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 shit โอ้โหเยี่ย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  Yes ma'am Yes ma'am Yes ma'am Holy shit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  Oh shit Oh my god God โอ้ยให้กูไปไหน ให้กูไปไหน
Mine! You were mine!
Fuck you bitch โอ้ย โอ้โห มาโขกตรงนี้อีก ว่าโอ้ยชิโอ้ไปไปโดดไปโดดไปโดดไปตรงนี้ตรงนี้แหละ ไป ไม่รอดแน่กู ไปไหนโอ้ยเจอโอ้ยลงมา อย่า อย่า อย่ากูขอร้อง เย้ กันดีก่อน โอ้ยนี่เจอแล้วเฮียกว่าจะเจอเอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้อุ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ไอ้เชี่ยเอ้ยเอ้ยไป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 โอ้ยไปเลยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้หนวดเอ้ย โอเคหวังว่าเราจะพ้นแล้วนะฮะ ผมว่าพ้นแล้วล่ะ <laughs> พ้นแล้วกูพ้นแล้วกูพ้นแล้ว กูพ้นแล้ว ไอ้โหโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ย ปิดประตูเลยปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้ มีที่หลบด้วย โอ้ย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 สัตว์เอ้ย นี่ของล้ำค่าที่สุด เฮ้ยได้เท่าไหร่เนี่ย ได้2เองเหรอ ซวยซับซวยซ้อนซวยซ้อนเงิน นี่ หุ่นอยู่ไหนเนี่ย ไปต่อ อย่าบอกนะว่าอยู่ด้านนอก อีกแล้วนะทำไมต้องอยู่ด้านนอก โอ้พระเจ้าช่วย นี่มีโอ้ยมีทานด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามาล้อกูเล่น เฮ้ย รู้สึก ผมไม่อยากจะพูดอะไรเลยเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะพร่ำเลยเนี่ย เย็ดโดแม่งเอ้ย เฮ้ยสัตว์ เฮ้ย มันมาปะวะมันจะเห็นผมปะเนี่ย ไปตู้อื่นไปตู้อื่นไม่เอาอย่ามา โอ้โหเปิดเต็มเต็ม
I'll find another way.
Yeah. Yes. Yes. Fuck you. Give some shit. ไอ้ไก่ส้นตีนกูเลยนะไอ้โรคจิต วนมาตรงนี้กูซวยเลยเนี่ย รีบวิ่งเลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้สัตว์มันมาแล้วโอ้โห Security ก็ปิด โอ้โหตามมาทันด้วยโอ้ย ไม่ไม่ไม่ โอ้ยเชี่ยตันไอ้สัตว์โอ้ยอันนี้ก็ตัน ไม่ตันนะ ที่ไหนแอบให้หลบแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็ม แต่รู้ว่าแกอยู่ในนี้
Yourself from me. So cruel.
เฮ้ยไอ้กระหล่ำเว้ย มึงยังวิ่งช้ากว่ากูอีกไอ้เหี้ยกระโดด เดี๋ยวก่อน ไปแล้วชิมิ
I can smell you.
เออกูรู้มาเลย come on man come on bitches come on man come on bitches
Mine! You were mine!
come on bitches come on bitches Holy crap man. <laughs> นี่ ไอ้พระอ้อม อย่า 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 มึงอย่า
Slippery little morsel.
เยี่ยม ในสุดกูก็มาทางเดิม เฮ้ยเจ้า เฮ้ยไอ้เชี่ย ในที่สุดก็มาถึง โอเค โอ้ ไอ้เชี่ยแมนเป็นไงเป็นไงเย่เย่เย่อ้าวไอ้เหี้ยแม่งขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมลงมาเดี๋ยวนี้ โอเค แม่งเอ้ย โอเคยูใช้ shortwave radio ใช้ ล็อกเนาะ กลับไปที่เดิมหรือเปล่า โอ้ยเชี่ยเชี่ยไอ้สัส มาเลย ผมว่า มันต้องมีความจำเป็นที่จะกลับไปที่เดิมไปละ ตรงห้องแดงๆนั่นแหละ ไอ้เชี่ยสัตว์เอ้ย เห็นดูไหม ไม่เห็นด้วยฮะ เห็นมันคงวิ่งมาแล้วแหละ เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย มันจะวนตรงนั้นอีกนานไหม ฮะ ไอ้เหี้ยมันวนไปเรื่อยๆเลยเนี่ย วนตรงห้องกูเนี่ย โอ้ย เยี่ยมเบย ไม่ใช่โผล่มาด้านหลังอีเหี้ยเลย ขอโทษนะครับคลิปนี้คำหยาบอาจจะเยอะไปหน่อยแต่ เกมสยองขวัญผมพยายามนะจะพยายาม ปิดไปปิดปิดปิด ไอ้ควาย ไอ้ควายไอ้ควายกูเนี่ยไอ้สัส นี่ไป <laughs> วู้ฮู้ ไอ้โง่ ไอ้พ่ออ้อมไอ้พ่ออ้อมเฮ้ เยี่ยม ไปต่อฮะ ไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเค ใครมาพักผ่อนหย่อนใจแถวนี้วะ โอเคครับ slow let's go it down อ้าวกูออกมาแล้วเหรอ กูออกมาแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำทั้งตัวเลยจู่ๆแม่งก็ให้กูออกมาแล้ว โอ้โหว่าผมไม่ต้องใช้กล้องแล้วแหละ อีแบบนี้ สำรวจแป๊บเผื่อมันจะมีทางออกทางที่ดีกว่านี้ ผมว่าไม่แล้วแหละ เฮ้ย shit man โอ้โหแล้วหมอกขนาดนี้แม่งกูไปเล่น Silent Hill อย่างนี้โอ้ยจริงอุ้ย What the what อะไรอะ ไอ้เยโดไอ้เคไอ้เฮ่ไอ้เฮีย โดนอะไรวะ โอ้โหมองไม่ทันเลยอะคืออะไรอะ เดี๋ยวบอกนะว่าแม่งมีกับดัก ไปทางนี้แล้วกันนะโอ้โหทางนี้แม่งเลือดเยอะ ทางนี้ได้ปะ ทางนี้ได้ มาทางนี้ก่อนเลย ทางนี้ ไม่น่าจะเข้าได้ โอเคกูมาถูกทางแล้ว save แล้วตอนนี้ save point แล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาล้อกูเล่นอย่ามาล้อกูเล่น ไม่ใช่เวลาที่จะมาล้อเล่น แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ผมว่าไม่ใช่อ่ะยังไงก็ไม่ใช่ตรงเนี้ย น่าจะเป็นที่อื่น ไปหาที่อื่นดีกว่า โอ้ยจามขอโทษครับ โอเค แต่ อ๋อไอตอนที่เรามามันล็อกอยู่แต่พอเราไปทางนู้น มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็เลยปลดล็อกได้ <laughs> ไอคนตะกี้นี่เองนะฮะ ไอคนที่ทุบประตูเมื่อกี้นี้ออกไปแล้วนะฮะ ก็ ทางสะดวก ตายเชื่อตายดีๆเลย <laughs> เหยียบ หรือว่าให้ออกตรงนี้วะ อย่าพึ่งเลย แล้วต่อ <laughs> Oh my god Oh my god โอ้ยเชี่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 ย holy shit นี่ โอ้โห มึงจะอยากดูกูอะไรนักหนากูไม่ได้ดังขนาดนั้น ไปทางไหนต่อเนี่ย โอเคทางนี้ แล้วก็ อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่มันมีทางให้ไปก็ไป โอเค ออกมาแล้ว ตอนนี้เราหาทางที่จะเข้าไปในตึกให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเวลาทุกครั้งที่อยู่ข้างนอกอ่ะ เพราะหมอกเยอะมาก ภาคหลักๆก็เหมือนกันนะฮะ เนื้อเรื่องหลักก็เหมือนกันอันนี้เนื้อเรื่อง DLC เสริมต่อ มาต่อภาคหลักเนี่ย ง่ายๆเลยถ้าใครอยากดูภาคหลักให้ ไปดูคนอื่นแทน <laughs> เพราะผมจะไม่เล่นต่อแล้ว นะฮะ
I would like to kill him.
ผมจบไปรอบหนึ่งแล้ว อะไร มันจะเอากูเลยเนี่ย มันเอากูตายเลยเนี่ย โอ้โห แสดงว่าไอ้ยกไอ้อะไรนะยกบาร์แล้วบาร์ตกใส่คอหักตายเนี่ย ผมว่าใช่อ่ะ <laughs> ผมว่าใช่อ่ะ อ๋อ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยทรงผมเหี้ยอะไรเนี่ย ไปแล้วนะ ไม่ตามมะ คุยเหี้ยอะไรกัน เฮ้ยโห จะบอกได้ฝีมือสองตัวเมื่อกี้โอ้โหเชี่ย เตะอย่างกับเตะบอล หัวคนนะเว้ยไม่ใช่ลูกบอลเนี่ยลูกบาสโอ้โห ไม่กูไม่เล่นกูไม่เล่น กูไม่เล่น โอ้ยเชี่ย ปิดแม่งเลย ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยเปิดประตูเป็นด้วยไอ้สัส
Don't want to play anymore.
ไม่อยากจะเล่นอะไรทั้งนั้น มึงเตะหัวคนอย่างกับเตะบอลชูด บอดี้อย่างกับชูดบาส โอเค ดำเนินไปเนิบๆแล้วกันนะ ไม่ต้องไปรู้มาก ชิปหาย ไปทางไหนต่อฮะ เส้นทางยาวขนาดนี้ ผมว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น ผมปากโอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ท่านผู้ชมครับเห็นหน้าเมื่อกี้นี่ <laughs> อยู่ๆแม่งก็โผล่มาแล้วทะลุตัวกูไปทั้งๆที่มึงไม่ใช่ผี ขอแดกนะกินน้ำเลย
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not. They were
ผมไม่มีทางซ่อนตัว
waiting for us
ฉัน
in this place.
อะไรอะ
Billy understood. They've always been here.
Waiting for us มีแต่มึงคนเดียวที่หน้าใสอะผมเชื่อกูเชื่ออย่างนั้น โอ้ยังวิ่งเล่นกันอยู่เลยอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมหน้ากู shit holy shit holy oh god ชิบหายแล้ว สุดท้ายผมก็กลับเข้ามาด้านในจนได้ ไม่รู้ว่า มาถูกทางหรือเปล่าเอ้ยถูกแล้วนี่ มา ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึงอีกแล้วโอ้โหแม่งไม่เหลือชิ้นดี ไอ้โอ้โห อีกแล้วเอลอนพาร์ค
Waylon, you couldn't just
แกไม่มี ทาง
keep your mouth shut. You couldn't just play along.
แกไม่มีทาง ปากแก
Now.
Play along มาแล้ว
Do me a favor and die here, Park.
มีปัญหาเลยโอ๊ย อะไรขึ้น Shit เลยโอ้โหคนโอ้ god โอ้ god โอ้ god man โอ้ god holy shit holy oh no oh no ไอ้ติดที่อะไรเนี่ยติด โอ้โหแม่งปิดประตูอัดใส่กูอีก no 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 นี่นะ ไปต่อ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 ไม่รู้แล้วมีทางออกทางไหนกูก็ออกทางเนี้ย ออกมาได้แล้ว เฮ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
Please proceed immediately to the administrative block to Patients under restraint are advised to remain calm
โอเค ผมจะขอจบ part ที่ 2 เพียงเท่านี้นะครับโอเคพบกันใหม่เกมหน้าหรือไม่ก็ part หน้านะผมไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นเกมอะไรที่ผมจะ cast เกมใน channel ของผมนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าขอจบ part ที่ 2 เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ